อ่ะโอจ๋า โอ้ค่ะ โอจ๋าปีนี้ฮอตมากติดโผผู้ชายเอ้ยคนอยากให้ดอกใช่ไหม
ของขวัญของขวัญมากที่สุดเออเหมือนเราติดโผ
ของขวัญมากที่สุด
ติดโผติดโผหน่อยขอบคุณครับ
ฮอต
ก็
เป็นไงคะ
ดีใจครับขอบคุณด้วยครับที่ช่วยโหวตนะครับพี่
เหมือนเป็น
อ๋อก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ยังคิดถึงผมอยู่ครับ
ได้ของขวัญจากใครไปบ้างคะวันปีนี้
ปีนี้อะครับของขวัญก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆครับก็แยกย้ายกันได้มาน้อยชิ้นหน่อยครับ
แฟน
แต่ก็โอเคครับแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
คลับ
แต่เหมือนคะแนนโหวต
แฟนคลับมีมาให้เราเลยไหมคะแฟนคลับอะไรอย่างงี้
แฟนคลับก็มีให้ตลอดครับก็อย่างคือช่วงวันเกิดโอไม่อยู่ไงครับเขาก็จะมาเซอร์ไพรส์ย้อนหลังอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาแบบ เค้กเอาอะไรมาให้แล้วก็จะไปแอบตรงซอกบันไดแถวอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาให้
มีส่งมาในอีเวนต์ <laughs> มีส่งมาใน
แล้วก็มีหมดทุกอย่างแล้วเราอยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ
ตอนนี้ผมว่าโอเคหมดแล้วครับก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ สุขภาพมากกว่าครับพวกของอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วครับมันก็อะไรที่เราอยากได้ก็ได้ครับ
โอ้โอ้ค่ะเหมือน
แต่เหมือนผลโหวตก็แซงหน้าแบบดาราพระเอกหลายๆคน
ครับ
ณเดชน์ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอครับ อย่าคิดมากเลยครับเป็นโพลเฉยๆครับ ก็ผมว่าก็บางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงได้ครับโพลเราก็อย่าซีเรียสครับ
จริงๆเราคิดว่าอะไรเราทำให้เราถึงแบบชนะณเดชน์ปีนี้คะอะไรอย่างเงี้ย
โหก็ ทำไมอะครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับผมว่ามันก็โพลก็มีขึ้นขึ้นลงลงได้บางทีก็สำรวจมันก็มีการ มีแกว่งได้นิดหน่อยครับผม
โอ้ครับ
อย่างวันเกิดที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง
วันเกิดที่ผ่านมาครับผมก็ ไปต่างประเทศครับก็ไปญี่ปุ่นบ้างมานิดหน่อยครับก็แต่ว่า
คือพาครอบครัวไปเที่ยวหรือยังไง
ใช่ครับแต่ไปช่วงสั้นๆครับไม่กี่วันก็กลับเพราะว่ากลับมาถ่ายละครต่อ
การให้ของขวัญตัวเองไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะพี่ก็ประมาณ3-4 วัน
มีซื้ออะไร
ซื้อเยอะเลย <laughs> ก็มีแบบก็ของใช้อะไรเงี้ยครับนิดหน่อยครับ
คนพิเศษเหรอให้อะไรโอ
ผมพิเศษให้ก็เป็น ตุ๊กตาอะไรเงี้ยครับเป็นตุ๊กตา
จันจีให้ตุ๊กตา
ใช่ครับ
คือเป็นคือตุ๊กตาที่เราชอบหรือยังไงอะ
เหมือนหลายคนลุ้นว่า
ก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าคือเขาหามาให้มันจะแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ
อ้าว เป็นตุ๊กตาอะไรครับ
เป็นงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ paint มืออะไรอย่างเงี้ย
ชอบคนให้นะคะ
ครับ
แต่ก็ชอบคนให้เนาะ
โอเคครับ
มีอวยพรอะไรหวานๆเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ก็ไม่มีครับก็ ไม่มีไม่ได้อวยพรใครหวานครับ
อย่างเมื่อวานถามจันจีมาเขาบอกว่าเขาแบบได้มีการแบบไปทำไปกรีดตาไปอะไรอย่างเงี้ยเขายอมรับอะไรเงี้ยเขาบอกเขาได้ปรึกษาโอด้วยใช่ไหมคะเขาได้ปรึกษา
อ๋อฮะ อ๋อใช่ครับก็เขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันผมว่ามันก็เรื่องปกติเนาะพี่สมัยนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วมัน
เออ
ก็เป็นสิ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาชอบเขาอยากทำเขามีความสุขเขาไม่ได้เดือดร้อนใครโอ้โอเค
อืม อืมค่ะสวยไหมคะทำมาแล้ว
เป็นไง
ก็ดีนะครับผมว่าก็ดี
ค่ะทำกับไม่ทำอันไหนสวยกว่ากันคะ
อืมคนละแบบ
<laughs> แต่ก็สวยเนาะ
ครับผม
อืม
ไม่อะครับก็เขาก็ปรึกษาเฉยๆอืม
อืม
แต่ผมก็บอกโอเคมันก็แล้วแต่เขาครับ
แนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้แนะนำครับพี่
แต่อย่างบางคนจะบอกว่าทำออกมาแล้วแบบชอบแบบเก่ามากกว่ามีแฟนคลับมาคอมเมนต์
จริงๆผมแนะนำให้เขาดึงตาบอกว่าเนี่ยถ้าอยากจะชั้นเดียวก็ดึงเอา
<laughs> ไหนเดี๋ยวทำหน้าดิ
ได้พี่ <laughs> เปล่า
แล้วว่าไง
ครับ
คือหมายถึงว่าแฟนคลับก็แบบวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยเราแบบมีซีเรียสแทนน้องไหม
เขาบอก อ๋อ ไม่ซีเรียสหรอกครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเขาคือผมว่าก็ดีที่น้องเขายอมรับอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขากรีดตาที่โรงพยาบาลหลายๆที่เขาก็ทำ
อืม อืมค่ะแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะไปทำศัลยกรรมนู่นนี่เราโอเคไหมคะหรือว่าเราชอบไหมหรือว่าเราแบบเอ้ยบอกเขาแบบไม่ให้ทำแล้วหรือ
ก็คงจะยั้งๆเขาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าเราผมว่า ต้องพอประมาณนะบางทีอาจจะเยอะเกินอาจจะแบบ อืมไม่รู้ครับผมว่าต้องพอประมาณแบบว่าอยู่ใน อย่าเยอะ
อืมอย่าเยอะ
อย่าเยอะหมายถึงว่าอย่าทำเยอะเกินไปบางทีอายุเราก็ยังไม่ถึงยังไม่ต้องรีบ
อืม
หลังๆก็มีมาปรึกษาเราเรื่องการแสดงเยอะเหมือนกันนี่ครับ
ครับพี่ก็มีบ้างครับ
เออ
อืม
อืมอืมเราได้สอนหรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็ไม่ได้สอนครับส่วนใหญ่โอ้ไม่ได้มองว่าตัวเองเก่งอะไรครับแต่ก็แนะนำเขาว่าแบบว่าอะไรที่เราพอรู้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ฉาก love scene มีมาสอน
อืม
love scene ไม่มีไม่ได้ถามครับ
อืมค่ะเห็นมีข่าวมาว่าแบบเราเป็นคนแบบสั่งเลยว่าห้ามแบบจันจิเล่นบท love scene อะไรอย่างงี้
อ๋อก็ไม่ถึงกับห้ามหรอกครับผมว่าก็แค่ให้เขา
แค่
มันต้องเต็มที่อยู่แล้วครับพี่อย่างบอกว่า
อ่า
love scene อะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำเขาบอกว่าไม่แบบ เราก็ต้องทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องอยู่ใน limit ของเราถ้าเรามี limit เราก็ต้องบอกผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าทำไปแล้วมันเกิน limit แล้วเราไม่ไหวอะไรเงี้ยผมก็บอกให้เขาพูดตรงๆอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็เหมือนกับ มีการบอกเป็นไกลๆใช่ไหมคะว่าไม่ให้เล่น <chuckles> เยอะหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ คือเขาบอกว่าก็คือ อะไรต้องถามตัวเองก่อนว่าเราไหวแค่ไหนแล้วก็
เออ
เราค่อยแต่ว่าเป็นนักแสดงเราก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วครับแต่ก็
อืม
เราก็ทุกคนเราก็มี limit ของตัวเองใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องบอก
อา
limit ของตัวเองอ่ะให้ผู้กำกับทราบก่อนไม่ใช่ว่าเล่นไปแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรเงี้ยไม่กล้าที่จะพูดออกมาก็ผมว่าพูดออกมาจบรู้เรื่องกว่า
อืมค่ะแต่เราไม่ได้ห่วงอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้ห่วงครับผมว่าการเป็นนักแสดงก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วยังไง เราตอนเราเล่นมันไม่ใช่เราครับเราก็
อืม
ต้องคิดว่านั่นคือตัวละครอะไรเงี้ย
ช่วงปีใหม่ได้เข้าดาวกันไหมฮะโอ้
อืม
ปีใหม่ไม่ได้เคาท์เลยครับก็คือ
อืมต่างคน
จ้ะ
ใช่ครับไม่ได้เคาท์ดาวน์ครับเขาก็ทำงาน
อืม อืมเป็นไงครับไม่ได้เป็นปีพิเศษ
อืม
ปีนี้อะครับ
ไม่ได้ฉลองจะไม่ฉลองปีใหม่ด้วยกัน
เออเคยฉลองแบบด้วยกันหรืออะไรยังไงไหมครับ
ปีใหม่อะไม่เคยครับส่วนใหญ่อยู่กับแม่
เออ <chuckles> เขาไม่น้อยใจหรืออะไรยังไงใช่ไหม
แล้วก่อน
ก็ไม่ครับเขาก็อยู่กับที่บ้านเขา
แบบเอออยากอยู่ด้วยกัน
แล้วก่อนปีใหม่ล่ะคะมีไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันไหม
อืม
ก่อนปีใหม่ก็ไม่ได้เที่ยวครับส่วนใหญ่ก็ทำงานอย่างเดียวครับ
มันมีกระแสเมาส์ว่าเหมือนมีกลุ่มแฟนคลับตามเรากับจันจิเวลาไปเที่ยวแล้วก็บอกรายละเอียดแชร์ location แชร์สถาน
อ๋อ ก็ไม่ซีเรียสครับพี่เราก็ไปเที่ยวปกติไม่ได้ปิดบัง
โอเคนะจะได้สกู๊ปต่ออีก
เคยเจอแบบว่าที่เข้าไปคุกคามเยอะๆไหม
โอเคแล้วนะ
ไม่มีครับส่วนใหญ่เขาก็จะผมเห็นส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นลงตาม Instagram อะไรอย่างงี้มากกว่าซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสก็แล้วแต่ ก็แต่เขาก็ไม่ได้ตามมารังควานอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
เรื่องฉลองปีใหม่เขาดาวน์
มีคุยกับจันจิไหมคะพอเห็นอย่างนี้แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสคนไม่ได้
ก็มีครับแต่เขาก็ไม่ได้คิดมากครับเขาก็บอกเออมันก็เป็นเรื่องปกติไม่อยากซีเรียส
เรามีระวังตัวอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
คือเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเราครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงรูปลงอะไรอย่างงี้มากกว่าซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสผมว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะครับ
คิดจะบล็อกไหมคะโอ้เพราะมันดูเหมือนเป็นการก่อกวน
ละเมิดสิทธิส่วนตัวเราเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ทำงานตรงนี้แล้วก็เวลามีอะไรแบบนี้เราก็
เรื่องแฟนคลับเรื่องแฟนคลับ
แบบชิลๆครับพี่ไม่ต้องคิดมาก
แล้วอย่างกลัวไหมถ้าสมมติว่าต่อไปมันอาจจะแบบว่ามีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หนักกว่านี้เหรอพี่หนักกว่านี้เดี๋ยว ยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันพี่ตอนนี้ยังไม่หนักเท่าไร
มันไม่ได้สร้างความอึดอัดใจให้เราใช่ไหมคะเวลาที่จะไปเที่ยว
ก็ไม่อึดอัดครับบางทีผมว่าก็เขาก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ไป take อะไรตรงนั้นด้วยครับผมก็มองผ่าน
อย่างกระแส Anti จันจิตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ๆผมก็ไม่ทราบครับไม่ได้ติดตามครับพี่
เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกเนาะ
ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไรครับ
โอเคนะ